เอ่อผมผมจิระ มะลิกุลครับ ผมเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง สิบห้า ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ฮะ
คันบ่มีบั้งไฟพญานาค คนเขาสิไหว้พระอยู่บ่หลวงพ่อ
ขอให้คนหนองคาย ชื่นใจปีละเทื่อเท่านั้นพ่อก็พอใจ เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
ผมไม่ไกลกันว่าหมอ ผมถึงได้กล้ามาทำลายบั้งไฟพญานาค
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
สิบห้า ค่ำ เดือน สิบเอ็ด เนี่ยครบรอบ สิบ ปีนับตั้งแต่การฉายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม งานประเพณี บั้งไฟพญานาคเนี่ย เริ่มมา ฮิตเริ่มมาฟู่ฟ้าก็เนี่ยก็ก็ได้สิบปีพอดีเพราะว่าก่อนที่หนังจะฉายเนี่ยงานประเพณีนี้เนี่ยเป็นประเพณีที่ที่ดังระดับจังหวัด คนโพนพิสัยคนหนองคาย คนรอบรอบ รอบรอบพื้นที่อะฮะแถวบึงกาฬแถวอำเภอเมืองอะไรเนี่ยก็จะมาเที่ยวกันคนลาวก็มาแล้วก็คน คนกรุงเทพที่ศรัทธาในเรื่อง พุทธศาสนาเรื่องพญานาคเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ที่เกษียณแล้วอะฮะก็จะมาเที่ยว แต่หลังจากที่มีหนังเรื่อง สิบห้า ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ออกไปแล้วก็ประจวบกับททท.เนี่ยก็ได้โปรโมทเทศกาลนี้เป็นเทศกาลระดับประเทศ โอ้โหงานงานนี้มันเลยกลายเป็นงานระดับประเทศไปแล้วก็ ก็เกิดรถตงรถติด ประชาชนแห่กันหลั่งไหลมาดู บั้งไฟพญานาคที่โพนพิสัยเนี่ยนับว่ามากมายมหาศาลนะฮะแล้วก็กลายเป็นแบบประเพณีที่คึกคักหนังสือพิมพ์รายวัน จะลงว่าบั้งไฟขึ้นกี่ลูกทุกครั้งในวันรุ่งขึ้นแล้วก็จะมีก็จะมีภาพภาพหนึ่งที่ ที่ผมรู้สึกว่าเออเห็นภาพนี้แล้วคิดถึงหนังตอนถ่ายหนังเรื่องสิบห้าค่ำเลยอ่ะคือ คือภาพที่ถ่าย จากฝั่งเห็นด้านข้างคนเยอะแยะไปหมดเหมือนนั่งเป็นอัฒจันทร์ที่นั่งนั่งเป็นแบบตรงริมตลิ่งนะฮะแล้วก็ ข้างหนึ่งก็จะเป็น แม่น้ำโขงคือคือภาพนี้เป็นภาพที่คนจะจำได้ว่าถ้าถ้าจะเป็นเทศกาลสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันจะต้องเป็นภาพนี้ซึ่งมันมาจากหนัง ซึ่งตอนตอนที่ตอนที่เราทำหนังเนี่ยเราใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกปั๊มคนเอาเพราะตอนนั้นในวันเทศกาลคนมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ จากวันนั้นจากวันที่หนังฉายแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่คนสนใจในเทศกาลนี้จนถึงวันนี้ ทุกๆวัน สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ผมจะต้องได้รับโฟนอินจากรายการวิทยุอะฮะมาสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคทุกปีเลยนะฮะ กลายเป็นว่าผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญใน เรื่องบั้งไฟพญานาคไปแล้วแล้วก็ปีหลังๆนี่ถึงกับให้ผมทำนายว่ามันจะขึ้นกี่ลูก
เก้งเคยเห็นบั้งไฟไหม
เคยครับในปีในปีก่อนที่ผมจะทำ ก็ได้ไปเที่ยวงานนี้แล้วก็ ก็เห็นเลยนะครับ แต่ว่าว่าสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าในในมุมส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมคิดว่านี่คือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของธรรมชาตินะครับ ที่เรายังค้นหาไปไม่พบเท่านั้นเองเหมือนกับโลกในวันก่อนที่จะรู้ว่าน้ำคือ เอช ทู โอ อะฮะมันก็คือน้ำใช่ไหมฮะแค่นั้นเอง ผมผมต้องขอบคุณ คนคนหนึ่งที่จุดประกายผมเลยนะในเรื่องนี้คือหนังสือศิลปะวัฒนธรรมอะฮะที่เขาเขาได้ทำคอลัมน์อันนี้ขึ้นมา คอลัมน์บั้งไฟพญานาคที่เขาลงเปรียบเทียบว่ามันจะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องที่คนทำขึ้นเนี่ยฮะจุดเริ่มต้นเลยครับทำให้ผมสนใจค้นคว้าแล้วก็เดินทางไปดูด้วยตัวเอง
ใช้เวลาค้นคว้านานไหมครับ
ไม่นานฮะเพราะมันไม่มีอะไรให้ค้นคว้า หนังสือที่ได้มา สองสามเล่มเนี่ยเขาก็ใช้ข้อมูลลอกกันไปลอกกันมาหมดเลยอะฮะ คือเท่ากับว่ามันไม่ได้มีอะไรอะไรใหม่หรือเพิ่มเติมสักเท่าไหร่พอเวลาเราไปอยู่ในพื้นที่จริงๆได้ได้สัมผัสชาวบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ความเชื่อคืออะไรอะฮะหมายถึงว่าสิ่งที่เขามีต่อสิ่งที่เขาเชื่อคือเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยมันก็แค่เป็นตัวหนังสือสองตัวแค่นั้นเองฮะความเชื่อเราแต่ว่าพอลงไปอยู่ในพื้นที่นี่เราจะรู้เลยว่าอ๋อไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันมันยิ่งใหญ่กว่าตัวหนังสือสองตัวนี้จริงๆมันเป็นสิ่งที่มากกว่ากฎเกณฑ์หรือว่าสิ่งที่เขาจะต้องปฏิบัติมากกว่าสิทธิหน้าที่ในการเป็นพลเมืองคือมันอยู่มันอยู่มากับเขาตั้งแต่ ตั้งแต่เขาจำความได้ตั้งแต่เขาใช้ชีวิตมาในพื้นที่นี้มันอยู่มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยครับ ถ้าสรุปความเหลือเหลือสั้นๆที่สุดนะฮะจากการที่ผมได้ทำหนังเรื่องนี้เสร็จการที่ผมตัดต่อมันเสร็จแล้วผมมานั่งดูมันเนี่ยผมก็จะพบว่า คนเราเนี่ยฮะ ความเชื่อความศรัทธามันมันยิ่งใหญ่จริงๆถ้าเราเชื่ออะไรเราก็จะเห็นอย่างนั้นคุณหมอที่เชื่อว่าเป็นวิทยาศาสตร์เขาก็จะเห็นว่ามันเป็นลูกก๊าซ ชาวบ้านที่ เชื่อว่าเป็นพญานาคเขาก็จะเห็นว่าเป็นลูกไฟที่ขึ้นมาจากพญานาค คนที่เชื่อว่ามาจากเป็นเรื่องของธรณีวิทยามันเขาก็จะเห็นในหลักของธรณีวิทยาฮะคือใครเชื่ออะไรมันก็จะเห็นอย่างนั้นอย่างเดียวเลยซึ่งผมว่าสิ่งที่น่าสนใจตามมานะฮะคือคนที่มีความเชื่อแตกต่างกันเหล่านั้นน่ะเขามาใช้ชีวิตร่วมกันได้ยังไง ผ่านมาสิบปีเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่ผมได้ไป อำเภอเมืองหนองคายหรือได้ไปโพนพิสัยเนี่ยโอ้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยฮะจากการที่นักท่องเที่ยวไปที่นั่นเยอะแล้วก็ทางอำเภอเขาก็คงจะมีรายได้ที่จะมาทำถนนถนนอะไรได้อย่างสวยงามอ่ะรับพอที่จะรับนักท่องเที่ยวได้ดีแล้วก็เมืองหนองคายที่ผม เมืองเล็กๆที่ผมชอบมากเนี่ยก็ดูเจริญขึ้น แต่ว่าก็ยังเป็นเมืองที่เล็กๆเหมือนเดิมแล้วก็น่าอยู่ฮะแดงแหนมเนืองเป็นร้าน ร้านขายแหนมเนืองที่ ที่อยู่ตรง อำเภอเมืองนะฮะเป็นเป็นร้านที่ผมชอบมากทำแหนมเนืองอร่อยมากแล้วก็ทุกวันนี้สิบปีผ่านมาปรากฏว่าเขาส่งแหนมเนืองขาย <laughs> ทั่วประเทศแล้วฮะ บีตามตลาดคือมากับเครื่องบินรอบเช้าไฟล์เช้าอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ ก็กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมผมแบบประทับใจและดีใจด้วยอะฮะโอ้โหเป็นเป็นสินค้าที่สามารถจะแพร่ออกไปได้ระดับ ระดับประเทศจริงๆแล้วเราเคยไปขอเขาถ่ายหนังอยู่ ฉากหนึ่งด้วยในร้านเขาอะฮะ ฉากที่เสียกินเหล้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะอยู่ตรงระเบียงอะฮะมันเป็นเหมือนทำเป็นฉากร้านเหล้าอย่างเงี้ยฮะคือเขาเป็นเป็นร้านไม้อยู่ในตึกแถวเก่าๆไม้สวยมากฮะก็ไปใช้เขาก็ พอปรากฏว่าไปครั้งล่าสุดเนี่ยร้านนั้นไม่มีแล้วมั้งแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ข้างๆแล้วก็แบบโอ้โหใหญ่มากคราวนี้กลายเป็นร้านที่ใหญ่โตเลยครับ มันเป็นหนังเรื่องแรกของผมอะฮะแต่ว่าผมทำมันตอนที่ผมอายุสี่สิบเอ็ด มันอาจจะ มันอาจจะไม่ยากมากเหมือนกับเด็กที่เพิ่งจบจากมหาลัยคนหนึ่งทำหนังนะฮะ พูดว่ายากมากอ่ะมันพูดไม่ได้ฮะเพราะว่า มันอยู่ในอยู่ในภาวะที่ความยากหรือง่ายเนี่ยมันถูกกำหนดโดยตัวผมเองคือผมจะทำให้มันง่ายก็ได้จะทำให้มันยากก็ได้อะฮะตอนนั้นมาขอเงินพี่พี่พี่ไพบูลย์ทำหนังฮะ ผมว่าผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังแล้วเขาให้แล้วเขาให้เงินมาทำเนี่ยแสดงว่าคนนั้นเซอร์มากอ่ะ <laughs> ยิ่งเป็นสิบปีที่แล้วนะ พี่บูลพี่บูลฟังแล้วไม่ได้พูดอะไรเลยนะฮะแต่ก็อนุญาตให้ทำจำได้ว่าฉายให้พี่บูลดูอ่ะดูไปสิบห้านาทีอ่ะ ลูกพี่บูลนะฮะคงจะเป็นคุณละฟ้าอะไรที่ที่ตอนนั้นยังเป็นเด็กมัธยมประสานมิตรอยู่อ่ะเดินออกไปเลยอ่ะ <laughs> เดินออกไปจากห้องแต่พี่บูลเนี่ยดูจนจบ แล้วพี่บูลพูดกับผมว่า ถ้าผม ถ้าผมไม่เคยรู้จักคุณมาก่อนนะ ผมก็คิดว่าหนังเรื่องนี้ แม่งก็คงเป็นหนังหนังแบบหนังอาร์ตสักเรื่องหนึ่งก็คงฉายสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ออกจากโรงไปอย่างเงียบๆแต่พอผมรู้จัก คุณแล้วเนี่ยผมพบว่า ผมภูมิใจในในตัวหนังเรื่องนี้มาก มันเต็มไปด้วยความ ความกล้าหาญบ้าบิ่นแล้วก็ ความอดทนนะฮะของของคนทำงานทุกคน
ครบสิบปี มองย้อนกลับไปประทับใจอะไรบ้างในภาพยนตร์เรื่องนี้
อุไปก็สำหรับผู้กำกับคนหนึ่งผมคิดว่า มันประทับใจในทุกทุกวินาทีที่ทำได้ทำเรื่องนี้เลยฮะ เป็นเป็นหนังที่ ยากมากตอนที่คิดจะเริ่มทำ แต่ว่าท้าทายมากในตอนนั้นแล้วก็ ผมดีใจมากเลยที่ผมมีพลังฟันฝ่าเขียนเขียนบทเรื่องนี้ยาวนานมากประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะฮะแล้วก็ถ่ายทำมันจนเสร็จผมดีใจมากที่เจอเอกเอี่ยมชื่นที่เป็นอาร์ตไดของผมนะฮะแล้วเขาก็ได้ คือได้ทำทำงานทำงานเรื่องนี้มาด้วยกันอ่ะผมว่าไม่มีเอกเอี่ยมชื่นที่ผมผมทำเรื่องนี้ไม่ได้เลยครับ มันมันยากเกินไปสำหรับตัวผมที่จะสร้างสร้างไอ้สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ครับ
ในวันที่ผ่านมาแล้วสิบปีหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาดูเนี่ยพี่เก้งอยากจะบอกอะไรเขาไหมครับ
ถ้าถ้าก่อนดูผมคงผมคง บอกว่า นอนให้พอซะก่อนนะฮะเพราะว่า เพราะว่าหนังพูดอีสานอาจจะต้องลำบากอ่านซับนิดนึงแต่ว่าถ้าถ้าดูหนังจบแล้วเนี่ยผมก็คงจะ ถ้าชอบเนี่ยผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยตบมือให้กับนักแสดงให้กับทีมงานทุกคนเลยที่แบบ ถ่ายทำอยู่ห้าสิบคิวนะฮะที่โพนพิสัย ใช้เวลามกราถึงพฤษภาคมเลยอ่ะในสมัยนั้นนะฮะ คือเป็นการถ่ายทำที่ยาวนานมากผมผมรู้สึกว่านี่นี่คือนี่คือหนังที่ผมผมทำผมเขียนโดยผมคิดถึงที่คิดถึงคนดูที่เป็นคนไทยตลอดเวลาฮะคือคือไม่ได้ไม่ไม่คิดมาก่อนว่าหนังเรื่องนี้จะจะมีคนดูที่เป็นชาวต่างประเทศอะไรเลยฮะผมผมคิดในฐานะว่าผมเป็น คนไทยคนหนึ่งเกิดในเมืองไทยแล้วก็โตมาในเมืองไทยตลอดเวลาผม ผมเข้าใจดีในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งๆที่ผมก็ไม่ใช่ชาวโพนพิสัยอะฮะผมผมนึกออกว่าคนโพนพิสัยจะคิดยังไงกับบั้งไฟอันนี้แล้วผมก็นึกออกว่า คุณหมอจะคิดยังไงในเชิงวิทยาศาสตร์กับบั้งไฟอันอันนี้ แล้วแล้วผมก็มองคนทั้งสองในแบบที่คนไทยคนหนึ่งมองนะครับเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ผมคิดว่าผมทำได้ครั้งเดียวในชีวิตจริงๆฮะมันต้องอยู่ในช่วงที่เราฮึกเหิมถึงขีดสุดจริงๆที่ที่จะทำหนังเพราะว่ามันยากทั้งในแง่การการคิดการเขียนการกำกับการลงไปในพื้นที่เพราะว่าผมว่ามันเริ่มมาจากคนทำเนี่ยต้องตั้งใจต้องตั้งใจดีจริงๆต่อต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะการเอา สิ่งที่คนเคารพบูชาศรัทธาเนี่ย มามาพูดถึงเป็นเป็นสิ่งที่ยากถ้าถ้าเราจะไม่พูดถึงสิ่งนั้นด้วยความเคารพในช่วงนั้นนะฮะเมื่อสิบปีมาแล้วเนี่ย ผมผมศรัทธาในคน อีสานนะ ศรัทธาในความเชื่อของของคนอีสานต่อพญานาคผมผมศรัทธาในเรื่องของของคนที่มีต่อพุทธศาสนาที่ผมศรัทธามากที่สุดที่สุดเนี่ยคือความรู้สึกที่ผมมีต่อคนทุกคนเลยที่กำลังที่กำลังมีศรัทธาต่ออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อะฮะ
ขอให้แสงบั้งไฟพญานาคที่สุกกระจ่างและก็พุ่งขึ้นไปดับเทิงฟากฟ้า ได้สอนให้เฮาได้ตระหนักว่า ชีวิต เมื่อเกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ถ้าสิมีความดีอันใดที่สิเฮ็ด ก็ควรเร่งเฮ็ด ก่อนที่ลูกบั้งไฟของชีวิตเฮาสิดับลง